สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official นะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน บรรยากาศค่ะพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ป๋อมแป๋ม
อะไรนะ
มึงไปทำเล็บมึงแปรงฟันก่อนเลยบอก
อุ้ยเขาเจ้าบ่ได้เห็น
ฟันมันสำคัญกว่าเล็บ
หนูไม่ยิ้มวันเนี้ยหนูไม่ยิ้ม
อย่ายิ้มนะเขาจะรู้ว่าเกิดวันจันทร์
ได้ยินข่าวว่าไปแต่งหน้ามา
เขาแต่งหน้าสิวันนี้เขา
เอา
สวย
จะมาแบบ
ขอภาพ
มาก
สวยๆ
คู่หน่อย เจอกันแล้วนักข่าวสาว
นักข่าวสาว นักข่าวสาวสวย
วันนี้มาหลักดักรอดารา
จากเราผู้หญิงเลยนี่
เอาทำไมไม่ใส่เสื้อ
เสื้ออะไรคายอ้อนี่ไง
ไหนเขาบอกให้ใส่เสื้อขาว
เสื้อขาวกับเฉพาะคนข้างใน
อุ้ยไม่ได้อ่านไลน์กลุ่ม
นี่ขาวแล้วนึกว่าจะไปเกาหลีเนาะ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้ว
ตัวอีกแล้ว ตัวเฮาอีกแล้ว
ว้ายลูกสาว
สวัสดีค่ะ
ต้องไปรอ
โอ้หอมเขา
ไปอุดรไปเที่ยวอุดร
อันดับแรกจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่าง ขอดูบรรยากาศแบบซูมๆหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวเราต้องไปถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันนะ
ป้าด งานผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะพี่น้อง งานผู้หลักผู้ใหญ่
ไม่ธรรมดานะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ธรรมดานะ
มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ระวังสั่นเด้อพ่อ
สวัสดีค่ะ รออุ๋งอิงนะคะ
เดี๋ยวเรารออยู่ข้างนอก
ลูก สวัสดีครับ เอาฟอดแล้วบัดปุ๊บเอา มื้อนี้เราจอบเบิ่งลุคใหม่เดะเห็นแววเห็นนั่นแวบๆสายจอบค่ะพี่น้อง
ถ้าจอบอย่างเดียวเลย ของเราแผนกจอบ
สวัสดีโอ้สวัสดีแล้ว
ของเราแผนกจอบ
ไอ้พ่อเอามานะ <laughs> บ้านมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ <laughs> <laughs> บรรยากาศค่ะคึกคัก ค่ะวันนี้แต่งหน้านะคะ <laughs>
แต่ว่าหน้าคล้ายกับในรูปมากเลย
อันไหนคะ
คล้ายแม่นี่มากเลย
โอ้ย ว่าบาปนะ เกือบตอกแตกค่ะสวัสดีค่ะ มันเป็นเกือบก็ตอกแตกค่ะ ป้า อุ้งอิงสิมาหอดย่ำไดน้อ ดักอยู่ดักอยู่
มันติด
สวัสดีค่ะ
สาว
จ้า
แม่สาวอ้วน
เออ
ค่ะ
แม่มาแม่ติดมาซะ
แม่ จะจำมันหนาบ่อ่ะ
โอ้ย
หนาวอ่ะ
เจ้า ก้อยกันเลย
แม่เป็นเจียแล้ว
แม่รับมุกบ่ได้
อีแม่เราหูจักเด้อแล้ว
แม่นบอก
โอ้ย
เมื่อคืนจะได้เบิ่งบ่ค่อยไลฟ์สด
บ่มือขึ้นข่อย อันนั้นแหม่
แม่คือผู้งามแท้
ไปงานอันเฮียนเจ้าแม่ไปบ้านเจ้าข่อยสะอ่อน
เออ ไปเด้อไปเที่ยวเด้อ
ข่อยสะอ่อน
บอก
อีแม่คือ งามแท้
เท่
75
ป๊าด
ป้า ซ้ำ
แข็งแรงแฮง
ซ้ำเจเซียนเด้อเจเซียนก็70กว่าคือกัน
ซ้ำมาล่างแม่เรา
แม่นเจเซียนก็ซ้ำแต่เราอยู่ก็เราก็ซ้ำพอแหลม75 76
นี่ซ้ำนี่เลย
แข็งแรงเด้อแต่ว่าเจเซียนแข็งแรงกว่านี้เด้
บ่
ดึกเบียร์ตลอด
ยายเซียนเราเป็นหยัง
ฮะ
เราอยู่ซื่อเราก็ไปเลยติ
แม่น
โอ้
เส้นเลือดใหญ่แตก
มาบ่ทัน
แดดแล้วพอกันคลิปหน้าพี่น้อง
เอาคือสิพ้อกันคลิปหน้าไวแท้เฮาบ่ขึ้น
เอาผมก็เนาะ
หนูอยากไปเบิ่งข้างในหนูไปเบิ่งข้างในก่อน <laughs> ว่าแม่สวัสดีค่ะ อันดับแรกขออนุญาตไปเบิ่งข้างในก่อนนะคะป๊าด ป๊าด ป๊าด สวัสดีค่ะ ป๊าดคุณแม่ก็มา สตาฟนะคะ สตาฟ ค่ะ ไม่น่าจะพลาดนะคะ <laughs> กินมาแล้วค่ะแม่ข้าวเช้า
ใส่ชุดมาเลยใส่ชุดธรรมดามาก่อนค่อยมาเปลี่ยนชุดเลย
บรรยากาศค่ะ บรรยากาศข้างในนะคะ ถ่ายอีหลามากค่ะพี่ ใช่ค่ะ แบบบรมครู อ้าวสวัสดีค่ะ พี่ก๊อฟก็มาครับผม
การ หมอลำก็
มีแต่ระดับครูบาอาจารย์นะคะ ระดับบรมครูปู่พ่อโจมาแล้วค่ะพ่อโจมาแล้ว พ่อโจมาแล้ว ปู่ก็มาแล้วค่ะ ปู่มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอ้กาแฟเขาบ่มีติล่ะ
กาแฟเฮา
กาแฟมีไหม
อันพี่มีกาแฟไหมคะ มีโอ้โหครับผม
นี่ไงนี่ โอ้ย สวยจังเลยอ่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
พอเดี๋ยวกาแฟ
อ๋อ บรรยากาศค่ะพี่น้องพ่อโจกำลังพบปะแขก
โอเคมาตรงทางไอ้หอศิลป์รู้อยู่เนาะ โอเคมาแล้วโทรหาแล้วออก
มีแต่ระดับครูบาอาจารย์นะคะทุกคน
โอเคพี่ตู้ทางเล็กนะโอเค
อ๋อผู้ประสานงานบ่เลยมื้อนี้ ว่า
มาถ่ายนี่ขออนุญาตอย่างเนี่ยปกติเขาต้องมีคนติดป้ายถือขอ
อันนี้ไงด้วยกัน
ถ่ายได้เลยเก็บตังค่ะ มี
หนูยังไม่มีเลย
3,500เออได้ยินไหมอะไรมันออก
หนูมาแอมแปะ
คนกันเองคนกันเองบอกเงี้ย
หนูเป็นเมียพี่พีท
ว้าย งงมาก
<laughs> บรรยากาศค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งพอทางคุณค่ะ สวัสดีครับ พอเฮาค่ะกำลังเตรียมแขกผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ แล้วก็กำลังเตรียมสคริปต์นะคะพี่น้องค่ะ มีสวัสดีค่ะแขกผู้หลักผู้ใหญ่มาเยอะนะคะวันนี้ ค่ะได้เจอกันค่ะเดี๋ยวถามอุ๋งอิงมากค่ะพี่น้องค่ะรออุ๋งอิงมาแป๊บหนึ่งนะคะ